ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พบเจอกันเหมือนเดิมนะพี่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่พี่ครับนี่ พี่ผมมีลิงจับเข่า พี่ดูจานนี่ครับ เป็นขนาดบูชานะครับพี่ไม้มงคลนะ นี่ เก่าปึ๊กเลยพี่ ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ นี่ นี่ครับพี่ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ตัวใหญ่ครับใหญ่มากเลย ขนาดบูชาครับหายากครับพี่ ไม้มงคลครับ หลวงพ่อเขารดน้ำทุกวันพี่นะ นี่รดน้ำเอาน้ำมนต์นะครับเสกครับพอ ถึงเวลาท่านก็ ตัดมาจากแกะทำเป็นเครื่องรางครับ พระปิดตาพี่ เป็นเขี้ยวเสือนะครับ นี่ครับพี่หลวงพ่อเดิมครับ ฉ่ำมากเลย ขอเก้าร้อยครับนี่เก้าร้อย ตัวใหญ่ครับเก้าร้อย เก็บปลายทางพี่บวกห้าสิบบาทนะครับ โอนเงินสดส่งให้ฟรีเลยนะ เบี้ยแก้พี่จานเพียบเลย นี่ เราคำว่าหมู เบี้ยแก้ เก้าร้อยบาท งวดธนูพี่ เป็นเนื้อตะกั่วถ้ำชานะ จานเพียบเลยหลวงพ่อน้อย งวดธนู อันนี้เจ็ดร้อยครับตัวนี้เจ็ดร้อย สวยๆเลย เจ็ดร้อย ปิดตาปูเอี่ยมสะพานสูงครับพี่ นี่รักร่อนๆเลยครับเก่า เจ็ดร้อย เขี้ยวเสือครับพระปานฉ่ำโบ๊ะ ปกติเก้าร้อยนะเอาเจ็ดร้อยพอ เจ็ดร้อยครับ สวยมากขอเจ็ดร้อยแล้วกันพี่ ตลับใบนี้ก็สี่ร้อยแล้วอ่ะ อืม งาแกะหลวงพ่อเดิมครับ ฉ่ำเก่าถึงยุคเลย โทษโทษทีนะพี่ ยกชุดเลยพี่ ขอเจ็ดร้อยครับ พี่ น่าเก็บนะเป็นเนื้อเงินโบราณนะ อันนี้เจ้าสัว ลงยานะพี่เนื้อเงินโบราณนะครับ เขาเรียกเจ้าสัวใบสาเก นี่ หลวงปู่บุญนะครับพี่ พี่ดูจานนี่ครับ พี่ดูจานครับ ขอเจ็ดร้อย นี่ นั่นเงินลงยาครับเจ้าสัว หลวงปู่บุญครับ เงินโบราณนะพี่ดูจานเพียบเลย ขอเจ็ดร้อย โอ้ยทองเนื้อทองแดงครับ ขอเจ็ดร้อยครับเจ้าสัว นี่หลวงพ่อเนียมพี่ พิมพ์พระพุทธหลวงพ่อเนียมโคตรเก่าเลยถึงยุค หลวงพ่อเนียมวัดน้อย อือหือเก่าฝ้าขึ้นไข่ขึ้นเลยพี่ หกร้อย โอ้โหนี่พี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์ที่ตา สามชายจีวรคว่ำสวยมาก จมูกชมพู่เลย สวย หกร้อย สวยมากครับพี่ พ่อเดิม หลวงพ่อเดิมครับสวยมากครับ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเออพี่นี่ตะกรุดหลวงพ่อทา วัดพเนียงแตก นี่เป็นสาริกานะเนี่ยฮะดอกสั้นประมาณนิ้วหนึ่งเนี่ย เชือกครบเลย เชือกครบเลยพี่ไม่ขาดด้วย ฉ่ำมาก ฉ่ำมาก เก่า ขอเก้าร้อยนี่เก้าร้อย เชือกไม่มีขาดเลยพี่ เชือกไม่ขาดเลยนะสวย พี่ดูจานนี่ ปิดตามาปุ่นนาค จานเพียบเลย อื้อหือสวยเลยพี่ หกร้อย หลวงปู่ทวดครับพี่ เนื้อนวะมียาแดงครับ กดลายเซ็นครับพี่หกร้อยน่าใช้นะ น่าใช้นะจ๊ะ พี่ จิ้งจกสองหาง นี่โชคลาภชั้นหนึ่งเลย พี่ดูครับ ขอเจ็ดร้อย หายากลกแมวพี่ นี่ลกแมวลกแมวครับพี่ ค้าขายดีนะโชคลาภชั้นหนึ่งลกแมวเนี่ย นี่ เขาลงคาถามาแล้วนะปิดทองมาเนี่ย นี่ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยพี่ พี่ครับ พระยี่สิบห้าศตวรรษ โหพี่ดูดิรัศมีวิ่งกระจายเลยมีเข็มนะ นี่นิยมด้วยมีเข็มมะและหางหงส์ รัศมี กรอบเดิมๆเลยพี่พี่ดูนี่กรอบเดิมๆเลย กรอบวัดเดิมๆเลยนะ ขอเจ็ดร้อย แล้วพิมพ์นี้ก็เหมือนกันพี่ ยี่สิบห้าศตวรรษพิมพ์นี้ก็หายากครับ กรอบเดิมๆเลยพี่กรอบวัดเดิมๆเลย เจ็ดร้อย โอ้โหนี่เหรียญนี้พี่ หลวงปู่ทิม เสมา สวยมาก นี่ พร้อมตลับฝังเพชรอย่างสวยเลย อือหือ เหรียญนี้สวยมากครับพี่ เหรียญนี้ขอเก้าร้อยพี่ปู่ทิมเหรียญเนี้ย เก้าร้อยบาท สวยจริง หลวงปู่ทวดครับ เก่าปึ๊กเลยครับเนี่ย คมชัดลึกเลยครับ ขอเจ็ดร้อยหลวงปู่ทวด โอ้พี่ พี่นางกวัก โภคทรัพย์ โชคลาภชั้นหนึ่ง นี่เหรียญนางกวักพี่ นางปากกาเหรียญโภคทรัพย์เนี่ย สุดยอดแล้ว บุคคลน่าใช้เลย สวยมากเหรียญน่ะ ขอเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแล้วก็ ปิดตาปุเอี่ยววัดความสูงพร้อมตะกรุด สวรส มีจีวรมีชานหมากโอ้โหยกชุดเลย นี่ตะกรุดก้นแมงสาบเห็นไหม ยกชุดเลยพี่ขอเก้าร้อยชุดเนี้ยคุ้ม คุ้มมากขอเก้าร้อยพี่ อี พี นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะแล้วพบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะสวัสดีนะครับ